แน่นอนครับ คนพนมมือตามที่คุณขอผมจะเขียนเป็นสคริปต์รีวิวสำหรับ YouTube ความยาวประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คำเป็นภาษาไทย โดยจะไม่มีหัวข้อย่อยหรือ heading ใดๆทั้งสิ้นจะเป็นเนื้อหาต่อเนื่องเหมือนการบรรยายเล่าเรื่องเพื่อให้คุณสามารถนำไปใช้ในวิดีโอได้เลย สคริปต์ภาษาไทยประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คำเศร้า F สิบหก ไทยโจมตีด่วนค่ายทหารเขมรถูกถล่มยับข่าวอัปเดตที่กำลังร้อนแรงในขณะนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และทำให้ประชาคมโลกหันมาจับตามองอย่างไม่กระพริบตาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ไม่ใช่เพียงการเผชิญหน้าทางการทหารธรรมดาแต่เป็นภาพสะท้อนของความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ผลประโยชน์ด้านพรมแดนและการแข่งขันทางยุทธศาสตร์ที่กำลังเดือดระอุขึ้นทุกขณะการปฏิบัติการโจมตีด้วยเครื่องบินขับไล่ F สิบหก ของกองทัพอากาศไทยได้สร้างทั้งความตื่นตะลึงความหวาดกลัวและเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในหลายมิติ เมื่อเสียงคำรามของเครื่องยนต์ F สิบหก ดังกึกก้องเหนือท้องฟ้าบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความพร้อมและพลังอำนาจทางอากาศที่ไทยได้แสดงออกมาอย่างชัดเจน เครื่องบินรบความเร็วเหนือเสียงรุ่นนี้บินฝ่าเมฆหมอกในยามเช้าก่อนไปถึงเป้าหมายซึ่งเป็นค่ายทหารของกัมพูชาการปฏิบัติการเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและแม่นยำโดยมีการวางแผนล่วงหน้าและอาศัยเทคโนโลยีเรดาร์รวมถึงระบบติดตามที่ทันสมัยทุกการเคลื่อนไหวถูกจับตาและคำนวณอย่างละเอียดจนทำให้การโจมตีครั้งนี้แทบจะไม่มีจุดบกพร่องค่ายทหารกัมพูชาที่ถูกโจมตีในครั้งนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในฐานที่มีกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์ครบครันเป็นศูนย์กลางในการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์หนักและกองกำลังภาคสนามเหตุการณ์ครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การโจมตีฐานทัพธรรมดาแต่เป็นการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ไปยังประเทศเพื่อนบ้านว่ากองทัพไทยพร้อมตอบโต้หากถูกคุกคามหรือมีการละเมิดอธิปไตยทางดินแดนขณะเดียวกันก็สะท้อนถึงขีดความสามารถของกองทัพอากาศไทยที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมา การปฏิบัติการดังกล่าวสร้างความเสียหายอย่างหนักต่อฝั่งกัมพูชาเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวสะเก็ดไฟและควันพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้ารายงานระบุว่ามีอาคารคลังอาวุธและสิ่งปลูกสร้างหลายแห่งถูกทำลายลงในพริบตากำลังพลจำนวนหนึ่งได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเหตุการณ์นี้ทำให้กัมพูชาต้องเร่งเสริมกำลังป้องกันตลอดแนวชายแดนในขณะที่รัฐบาลกัมพูชาออกมาแถลงประณามการโจมตีของไทยอย่างรุนแรงโดยมองว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยอย่างโจ่งแจ้งในอีกด้านหนึ่งฝ่ายไทยได้ออกมาอธิบายว่าการโจมตีครั้งนี้เป็นการป้องกันตัวเนื่องจากก่อนหน้านี้มีกำลังทหารกัมพูชาเคลื่อนกำลังพลและอาวุธหนักเข้ามาใกล้แนวชายแดนสร้างความตึงเครียดและคุกคามความมั่นคงของไทยการตัดสินใจใช้กำลังทางอากาศจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้และถูกวางแผนเพื่อให้เกิดความเสียหายต่อฝ่ายตรงข้ามอย่างแม่นยำที่สุดโดยลดผลกระทบต่อพลเรือนให้น้อยที่สุด เครื่องบินขับไล่ F สิบหก ที่ไทยใช้ในปฏิบัติการครั้งนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทรงพลังของภูมิภาคด้วยความสามารถในการบินด้วยความเร็วสูงติดตั้งเรดาร์สมัยใหม่และสามารถบรรทุกอาวุธหลากหลายชนิดทั้งจรวดนำวิถีอาวุธปล่อยระยะไกลและระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ทำให้มันกลายเป็นหัวใจสำคัญของกองทัพอากาศไทยและสามารถสร้างความได้เปรียบทางการรบในทุกสมรภูมิ เหตุการณ์นี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงการแข่งขันด้านกองกำลังทหารในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ประเทศต่างๆกำลังเร่งเสริมสร้างศักยภาพทางการทหารของตนเองเพื่อปกป้องผลประโยชน์และอำนาจอธิปไตยไทยในฐานะประเทศที่มีบทบาทสำคัญในภูมิภาคย่อมไม่สามารถยอมให้ใครละเมิดเขตแดนหรือสร้างภัยคุกคามโดยไม่ตอบโต้ความแข็งแกร่งของกองทัพอากาศและการใช้ F สิบหก ในครั้งนี้จึงถือเป็นการยืนยันว่าไทยพร้อมปกป้องพื้นแผ่นดินและประชาชนของตน อย่างไรก็ตามการโจมตีครั้งนี้ก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศหลายฝ่ายมองว่าการใช้กำลังทหารเป็นการยกระดับความขัดแย้งและอาจนำไปสู่สงครามเต็มรูปแบบในอนาคตขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งกลับเห็นว่านี่คือสิ่งจำเป็นที่ไทยต้องทำเพื่อรักษาความมั่นคงเพราะหากปล่อยให้กัมพูชาเสริมกำลังพลและสร้างฐานทัพใกล้ชายแดนมากขึ้นเรื่อยๆอาจกลายเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่ออธิปไตยของไทยท่ามกลางกระแสข่าวและการรายงานจากสื่อต่างประเทศหลายองค์กรระหว่างประเทศได้ออกมาเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายใช้ความอดกลั้นและหันหน้าเข้าสู่โต๊ะเจรจาเพื่อหาทางออกที่สันติเพราะหากความขัดแย้งยืดเยื้อหรือบานปลายอาจส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของภูมิภาคและการค้าการลงทุนที่กำลังเติบโตสำหรับประชาชนตามแนวชายแดนความหวาดกลัวได้กลับมาอีกครั้งหลายครอบครัวต้องอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยเพื่อความปลอดภัยเสียงระเบิดและการปะทะกันทำให้วิถีชีวิตถูกกระทบอย่างหนักโรงเรียนและตลาดบางแห่งต้องปิดชั่วคราวเศรษฐกิจท้องถิ่นหยุดชะงักแต่ในขณะเดียวกันก็มีเสียงสนับสนุนจากคนไทยจำนวนไม่น้อยที่เห็นว่ากองทัพทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อปกป้องชาติ การใช้ F สิบหก ในการโจมตีครั้งนี้ยังถูกวิเคราะห์ในเชิงยุทธศาสตร์ว่าเป็นการแสดงศักยภาพและการส่งสัญญาณไปยังมหาอำนาจในภูมิภาคด้วยว่ากองทัพไทยมีขีดความสามารถพร้อมรบไม่ได้เป็นเพียงประเทศเล็กที่ยอมตกเป็นเหยื่อการคุกคามแต่เป็นประเทศที่พร้อมจะตอบโต้ด้วยเทคโนโลยีทางทหารทันสมัยและกำลังพลที่มีประสิทธิภาพแม้ในเวลานี้เหตุการณ์ยังคงดำเนินต่อไปและไม่อาจคาดเดาได้ว่าจะบานปลายไปถึงระดับไหนแต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือการโจมตีครั้งนี้จะกลายเป็นประวัติศาสตร์หน้าสำคัญที่ถูกบันทึกไว้ในความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชารวมถึงจะเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับการบริหารจัดการความขัดแย้งในอนาคตเมื่อมองในภาพรวมแล้วการปฏิบัติการโจมตีด้วย F สิบหก ของกองทัพไทยครั้งนี้ไม่ได้มีเพียงมิติทางการทหารแต่ยังแฝงไปด้วยในทางการเมืองความมั่นคงและการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ที่ซับซ้อนเหตุการณ์นี้จึงเป็นทั้งจุดเปลี่ยนและเครื่องเตือนใจให้ทุกฝ่ายตระหนักว่าความสงบสุขนั้นเปราะบางเพียงใดและการรักษาสมดุลแห่งอำนาจในภูมิภาคจะต้องอาศัยทั้งกำลังการทูตและสติปัญญาในการหาทางออกที่ยั่งยืนที่สุด